อืม ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ว่าไงคะ
สรุปสถานสถานภาพนี่เป็นยังไงคะตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะ
อืม
ก็
เป็นไรคะเป็น
มีแฟนแล้วรักแฟนมาก
ไอ้ยา
Thank you
เป็นโม คนนี้ค่ะหายเมายัง
คนนี้
มาจากงานเลี้ยงอะ
แดกอะไรมาคะ
มาจากปาร์ตี้
เมาขึ้นเครื่อง เขาห้ามคนเมาขึ้นเครื่องอะรู้ยัง
อ๋อเออว่า
เขาห้ามเมาบนเครื่อง
อ๋อ ไม่ห้ามเมาขึ้นเครื่อง
ไม่แต่ถ้าเมาอยู่ก็ไม่ให้ขึ้นเครื่องเหมือนกัน
เขาบอกว่าแล้วแต่วิจารณญาณของแอร์แอร์ไม่รู้
อ๋อ ไม่รู้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็
ห้องน้ำมาแล้ว
คนนี้ก็ in love ตลอดเวลายิ้ม
คิดว่าคิดว่าเขาจะปวดหัวพวกเราปะตอนเนี้ย
ยิ้ม ยิ้มกับโทรศัพท์ได้ทั้งวันนะคะ
นี่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอรู้ตัวแล้วมั้ง
คน in love มันเป็นอย่างนี้เองนะคะ
ไม่รู้หรอก